ฮะ ใส่ แม่ลูกกันสี่สิบเก้าครับ แม่นไปเบิ่งเอาเลยครับเบิ่ง นี่นี่แม่แม่ลูกนี่ปะคนนี้ปะ ปะลีปะลี นี่เพิ่นมาเบิ่ง บ่เพิ่นมาเบิ่งว่า จะได้พอใช้คือว่าสี่สิบเก้านี่
เก้าที่เราหาที่เก้า
โอ้พ่อ ลูกมันงามลูก เราเราแยกอยู่ดิแต่ว่ามันดิ แม่ลูกไปโลด แต่ว่าลูกคนมาถามหลายอยู่ลูกมันไอ้